ในกรณีที่ท่านเปิดโปรแกรม Xtreme Karaoke ออกมาแล้ว แต่เป็นภาษาต่างด้าวทั้งหมดเลย ให้ท่านมาคลิกขวาหน้าจอของคอมนะฮะ คลิกขวาลงไป เลือก ขึ้นมาแล้วฮะ เราตั้งค่าตัวนี้นะฮะ ให้ตั้งค่าเป็น Windows XP แต่ถ้าไม่มีคำว่า Windows XP เรามาใช้ตัวนี้เลยครับ คลิกตัวนี้เข้าไป แล้วก็ตอบตกลงไป จากนั้น เราก็ มาคลิกที่นี่นะฮะ เลือกตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไป แล้วเรามาคลิกที่นี่นะฮะ นี่นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไป โปรแกรมก็จะเปิดWindows ก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมา ตรงนี้นะฮะ เราเลือกตรงนี้ให้เป็นภาษาไทย นะมีภาษาเลือกเยอะแยะเลย เราเลือกเป็นภาษาไทยเสร็จแล้ว แล้วก็มาเลือกตัวล่างให้เป็น ไทยแลนด์เหมือนกัน นะฮะ นี่นะฮะ เป็นไทยแลนด์แล้ว แล้วก็มาตัวนี้เลยครับ คลิกเข้าไป แล้วก็มาเลือกที่นี่ให้เป็นไทยฮะ ดู เลือกให้เป็นไทย เมื่อเลือกเสร็จแล้วท่านก็โอเค ก็ จะ ได้ภาษาไทยครบแล้ว เมื่อพิมพ์เพลง เพลงยังเป็นภาษาต่างด้าวอยู่ เราให้มาเข้าไดร์ที่เราลงไว้ ลง Xtreme Karaoke ไว้นะฮะ อาจจะถ้าท่านไม่ได้เลือกละไดร์มันก็จะไปอยู่ที่ ใน ไดร์ 4 ใน โปรแกรม ท่านก็ เลือกหา Xtreme Karaoke แต่ของผมผม ไม่ได้ลงในไดร์ C ผมก็เลยลงในไดร์ E ก็จะเห็นลักษณะนี้อยู่ ผมก็ ดับเบิลคลิก เวอร์ชันที่ใช้ ปัจจุบันอยู่ ดับเบิลคลิกเข้าไป ครับ แล้วก็มาเลือก Data ดับเบิลคลิกเข้าไป ลบทั้งสองตัวทั้งหมดนี้ออกไป แล้วก็ท่านก็ restore ใหม่ ก็ เป็นอัน เสร็จสิ้นแล้วเข้าโปรแกรม restore เสร็จแล้ว ท่านก็ กดเพลงได้เลย ก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมด